สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในหัวข้อที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือ 5 แนวทางง่ายๆ ที่จะช่วยให้เราเป็นที่รัก เป็นที่เอ็นดู คนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกสบายใจ
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
เราจะมาดูกันว่าไอ้กลยุทธ์ทางสังคมที่มันดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาพวกนี้ ทำไมมันถึงสำคัญนักในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ ฟังดูเบสิกมาก ๆ แต่สำคัญคือการพูดขอบคุณ แล้วก็ขอโทษให้มันติดปากเราไปเลย
ค่ะ
ในแหล่งข้อมูลเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทอย่างเดียวนะครับ แต่มันสะท้อนถึง วุฒิภาวะ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็การที่เราลดอีโก้หรือความเป็นตัวตนลงได้ด้วย
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาเนี่ย การขอบคุณก็คือการที่เราเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นเขาทำให้เรา แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม มันเหมือนเราให้คะแนนบวกในใจเขาไปแล้ว
อืม ครับ
ส่วนการขอโทษเนี่ย มันแสดงว่าเราให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าจะไปห่วงหน้าตาตัวเอง แต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมันต้องออกมาจากใจจริง น้ำเสียงแววตามันบอกได้ค่ะ
จริงครับ
มันเหมือนเราค่อยๆ หยอดกระปุกความรู้สึกดีๆ ให้กันไปเรื่อย
จริงด้วยครับบางทีเรื่องง่าย ๆ แค่นี้เราก็ลืมกันไปเนาะ พูดถึงเรื่องการแสดงความจริงใจผ่านคำพูดแล้ว การมองข้ามเปลือกนอก อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ
ๆ ค่ะ
นั่นคือประเด็นที่ 2 เลย ไม่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก ในแหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีนะครับ เหมือนต้นไม้หน้าหนาวที่ข้างนอกมันดูแห้งๆ เหี่ยวๆ
อืม
แต่จริงๆ ข้างในมันยังมีชีวิตอยู่ รอวันที่จะผลิบานนะครับ
ใช่ค่ะ การมองคนแค่ภายนอกเนี่ยมันเหมือนเป็นกับดักทางความคิดเลยนะคะ มันทำให้เราตีความผิด หรือแบบว่าเกิดอคติได้ง่ายมากๆ
ครับ
ลองคิดดูสิคะว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย แต่สิ่งที่เป็นเนื้อแท้ข้างใน อย่างเช่น ความใจดี ความซื่อสัตย์อันนี้สิคะที่มันยั่งยืนกว่าเยอะเลย
อืม
มันคือการมองให้ลึกกว่าสิ่งที่ตาเราเห็นแวบแรกนะคะ
ครับ แล้วประเด็นที่ 3 ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นมาก ๆ เลยคือ การเลี่ยงที่จะคุยเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องฐานะ หรือเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่ามันคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้กันนะคะ
พื้นที่ปลอดภัยทางใจ
ใช่ค่ะ คือความรู้สึกที่เรากล้าจะเปิดใจคุยเรื่องที่เรากังวล หรือเรื่องส่วนตัวได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน หรือถูกเอาไปเปรียบเทียบ หรือเอาไปพูดต่อนะคะ
อืม เข้าใจครับ
การไม่เอาเรื่องฐานะมาวัดค่าความเป็นคนเนี่ยมันเป็นการให้เกียรติกันจริง ๆ นะคะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับวัฒนธรรมการเปรียบเทียบที่เราเห็นบ่อยๆ ในโลกออนไลน์เลย
ใช่เลยครับ
พอคนรู้สึกปลอดภัยเขาก็วางใจเรามากขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์มันก็จะลึกซึ้งขึ้น
อืม แต่ก็น่าคิดนะครับว่าถ้าเราไม่แตะเรื่องพวกนี้เลย ในบางวงสังคมมันจะทำให้เราดูเข้าถึงยากไปหรือเปล่า หรือเหมือนเราสร้างกำแพงโดยไม่ตั้งใจ
เป็นคำถามที่ดีค่ะ จุดสมดุลอาจจะอยู่ที่การรับรู้บรรยากาศแล้วก็เจตนามากกว่านะคะ
ครับ
ถ้าเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทั่วไปด้วยความห่วงใยจริง ๆ อันนี้อาจจะต่างไป แต่ถ้าเริ่มมีการเปรียบเทียบหรือคุยในเชิงโอ้อวด อันนี้ต่างหากที่คนเลี่ยง
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเนี่ย ส่วนสำคัญอีกอย่างเลยก็คือการเป็นผู้ฟังที่ดี ซึ่งก็คือประเด็นที่ 4 ของเราค่ะ
การเป็นผู้ฟังที่ดี แหล่งข้อมูลบอกว่า คือไม่ขัดจังหวะ ไม่เถียง ไม่พูดแทรก แล้วก็ไม่ใช้คำหยาบคาย แม้ว่าจะสนิทกันมากๆก็ตาม อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเผลอบ่อยเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ ทุกวันนี้การเป็นผู้ฟังที่ดีจริง ๆ เนี่ยหาได้ยากขึ้นนะคะ
ครับ
การที่เราตั้งใจฟังใครสักคนอย่างแท้จริง มันคือการให้เกียรติเขาทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องของเขามีค่ามีความหมาย
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาเราเล่าปัญหาให้เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือ เทียบกับเพื่อนที่สบตาเราพยักหน้าเข้าใจเรา ความรู้สึกมันต่างกันลิบลับเลยนะ
ชัดเจนเลยครับ
ส่วนเรื่องคำหยาบคายเนี่ย แม้จะสนิทกันแค่ไหน การเลี่ยงได้ก็คือการแสดงความเคารพที่ไม่ลดลงไปตามระดับความสนิทสนมนะคะ
ครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 5 คือความจริงใจไม่เสแสร้ง แหล่งข้อมูลบอกว่าอันนี้มันสัมผัสกันได้ด้วยใจ ปลอมกันยากจริง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การเสแสร้งมันเหมือนเราสร้างบ้านด้วยกระดาษนะคะ ภายนอกอาจจะดูดี แต่จริง ๆ มันไม่แข็งแรงเลย แล้วคนทำเองก็เหนื่อยด้วย
ๆ อืม จริงครับ
ในทางตรงกันข้าม ความจริงใจแท้ๆ แม้บางทีมันอาจจะดูเหมือนเราเปิดเผยจุดอ่อนออกมา แต่มันกลับสร้างความไว้วางใจที่มั่นคงมากๆเลยค่ะ
ครับผม
คนที่จริงใจอย่างสม่ำเสมอเนี่ย จะกลายเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกว่าพึ่งพิงทางใจได้จริง ๆ
พอฟังทั้งหมด 5 ข้อแล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าหัวใจหลักจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือซับซ้อนอะไรเลยนะครับเนี่ย
มันคือการลงมือทำสิ่งเล็ก ๆ น้อยๆเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอมากกว่าค่ะ การกระทำเล็ก ๆ ที่มันสะท้อนความเห็นอกเห็นใจ ความเคารพ และความจริงใจจากข้างในของเราจริงๆ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันทรงพลังกว่าการพยายามทำอะไรใหญ่โตเพื่อสร้างภาพ หรือเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ นะคะ
งั้นก็แปลว่าจริง ๆ แล้วไอ้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราทำด้วยความจริงใจเนี่ยแหละ ที่มันสร้างความผูกพันแล้วก็ความรู้สึกดี ๆ ให้เกิดขึ้นได้จริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมีคำถามทิ้งท้ายที่อยากชวนให้ลองคิดต่อกันดูนะคะ
ครับ
คือนอกเหนือจากการที่เราทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้คนอื่นรักและเอ็นดูเราแล้วเนี่ย การที่เราฝึกฝนคุณสมบัติเหล่านี้อยู่เสมอๆ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเอง หรือรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองได้อย่างไรบ้าง
อืม
แม้กระทั่งในตอนที่ไม่มีใครเห็นการกระทำเหล่านั้นของเราเลยก็ตาม